สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับเราสองคนในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องนะคะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ
วันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับลูกน้อย
อือหือ
เบบี
baby baby เลยนะคะเพิ่งคลอดเลยนะคะบ้านไหนนะคะที่แบบว่ามีสมาชิกใหม่นะฟังกันให้ดีเลยนะคะ
มาเล่าให้ฟังนะคะ อื ม
ก็บอกว่านะคะผู้เป็นพ่อคุณแม่นะคะต้องทนุถนอมอยู่แล้วลูกเพิ่งเกิดใหม่นะนั่นนู่นนี่ป้อนนมป้อนข้าวเป็นอย่างดีนะคะใส่ใจการพัฒนาการสมองแล้วก็ร่างกายของลูกอย่างไม่ขาดสายนะคะเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่างเลยนะคะแต่เขาบอกว่าให้สังเกตค่ะ
อยู่แล้วอ่า
ในเมื่อเราเรียกบางทีเราเรียกลูกเนี้ยถ้าลูกไม่หันมาให้สังเกตเลยว่าเริ่มผิดปกติละ
เรียกว่าอะไร
เขาเนี่ยฮะเรียกว่าอะไรเรียกชื่อลูกซ้ำๆแล้วแต่จะเรียกชื่ออะไรก็แล้วแต่
เขาไม่รู้หรือเปล่าว่าเขาชื่อนี้เขาเพิ่งเกิด
ไม่หรือว่าแบบบางทีเรามีเสียงอะไรเงี้ยลูกก็ต้องหันไปแล้วโดยปกติสัญชาตญาณของมนุษย์อะคุณมด
เนี่ยแม่ยืนเรียกไงเฮ้เฮ้เฮ้ก็ไม่หันดิจะไปรู้ได้ไง
หนูจ้าอย่างเงี้ยเหรอ
ลูก
หันมาคุยกับแม่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
หลับอยู่
นะคะอ่ะเขาบอกว่าให้สังเกตพากันนอกเรื่องนะให้สังเกตลูกๆถ้าเกิดว่าแบบเวลามีเสียงอะไรอยู่ข้างๆกายอะไรเงี้ยหรือว่าเรียกไม่หันเนี่ย หลายครั้งเข้านะคะอาจจะคิดได้ว่าการได้ยินของลูกเนี่ยมีปัญหา
มีปัญหาเริ่มมีปัญหาละ
ถูกต้องนะคะแพทย์หญิงสิริพรนะคะสวัสดิวรนะคะผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะคะหรือว่าโรงพยาบาลเด็กของเรานี่เองนะคะได้แนะนำว่าการได้ยินนะคะเป็นส่วนหนึ่งเลยนะคะของการพูดและก็การพัฒนานะคะทางภาษา
อืม อ่าใช่
นะคะ โดยเฉพาะนะคะในช่วง3ขวบปีแรกเนี่ยค่ะก็มักจะพบว่าเด็กค่ะมีความผิดปกติทางภาษานะคะการพัฒนาการพูดได้ช้าหรือว่าการได้ยินบกพร่อง
อืม จะเจอใน3 ขวบแรกเนี่ยแหละ
ถูกต้องนะคะ
อืม
มีผลวิจัยค่ะบอกว่าการได้ยินบกพร่องนะคะมีผลกระทบต่อการติดต่อสื่อสารความจำพฤติกรรมนะคะหรือว่าการพัฒนาทางอารมณ์ทางสังคมนะคะความสามารถการเรียนด้วยนะ
อืม
จากสถิติค่ะสำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะพบว่าทารกแรกเกิดค่ะ
ค่ะ
1,000 คนนะคะก็จะมีทารกแรกเกิดที่ได้ยินบกพร่องประมาณ 1-2 คน ก็ถือว่าแบบ มีเข้ามานะ
มันไม่ควรจะ
ไม่ควรจะมีเลยใช่ไหม่
ใช
นะคะแล้วก็อุบัติการเนี่ยเขาเพิ่มขึ้นเป็น 10-20 เท่าเลย
มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นอืม
นะคะในขณะที่ประเทศไทยของเรานะคะพบว่าภาวะการได้ยินบกพร่องในทารกแรกเกิดเนี่ยเท่ากับ 1.7 ต่อทารกที่คลอดออกมา 1,000 คน
ใน1,000คนต้องมีสักหนึ่งคนเกือบเกือบสองคน
เกือบ2คนแน่นอน
ตีเป็นสอง 1.7 อะนะ
อ่ะ 2ไปเลย 1,000 คนมี2 คนแน่นอนที่เกิดว่าที่มีภาวะทางหูนะคะถือว่ามีความใกล้เคียงกันกับต่างประเทศอย่างที่บอกไปนะคะผู้ป่วยเด็กที่มีปัญหาการสูญเสียการได้ยินนะคะก็จะถูกส่งต่อมารับการตรวจวินิจฉัยนะคะด้านโสตคอนาสิกที่กลุ่มโสตนะคะ
มีสองคน เออก็พอๆกัน มีความผิดปกติทางหู อืม ค่ะ อืม
โรงพยาบาลเด็กกว่าปีละ 16,000 รายเลย
โอ้เยอะนะ
นะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกๆปีนะคุณผู้ชมนะคะวิธีการตรวจวินิจฉัยนะคะจะใช้เครื่องมือการตรวจวัดที่ได้ยินระดับก้านสมองนะคะซึ่งตรวจภาวะการสูญเสียการได้ยินในเด็กเล็กด้วยนะคะทั้งนี้ค่ะแพทย์หญิงนะคะภาวินีอินทกรนะคะกลุ่มงานโสตโรงพยาบาลเด็กนะคะก็ให้ข้อมูลจากสถิติของผู้ป่วยเด็กในปี
ค่ะ อืม ค่ะ
2552 ค่ะถึงปี 2554 2 ปี
สองปีอ่า
นะคะ ก็ส่งผลนะคะส่งต่อมายังกลุ่มงานนะคะเพราะว่าผู้ป่วยเด็กส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหานะคะการพัฒนาการด้านการพูดนะคะการสื่อสาร
อืม ค่ะ
ที่ช้ากว่าปกตินะคุณผู้ชม
เขาได้ยินตัวอย่างช้าไงพอได้ยินตัวอย่างช้าปุ๊บไม่รู้ว่าจะพูดเรียนแบบยังไงคือเด็กเนี่ยเขาจะได้ยินแล้วเขาจะเรียนแบบเสียงก่อนตอนแรกอย่างเช่นเราพูดอะไรไปเนี่ยเหมือนเราสอนเด็กอะเรียกพ่อเขาก็จะจำคำว่าพ่อเขาก็จะฟังแล้วก็เรียนแบบทันทีที่เขาไม่ได้ยิน
ถูกต้อง
ก็
เอ้ายังไงล่ะ
จะยังไงอะ
หรือว่าเสียงเบาเกินไปเพราะว่าหูไม่ดีอะไรเงี้ย
เออ ค่ะ
นะคะ <laughs> น่ากลัวเหมือนกันนะก็บอกว่า เรียกแล้วไม่หันเนี่ยก็อาจจะให้คุณหมอเช็คด่วนเลยนะคะอาจจะพาลูกเนี่ยไปพบคุณหมออย่างเร่งด่วนนะคะเขาบอกว่าเด็กเล็กทารกแรกเกิดเนี่ยเป็นวัยที่ไม่สามารถบอกได้ว่าเขามีความผิดปกติหรือไม่
อื ม ค่ะ เขายังบอกเราไม่ได้เขายังไม่เข้าใจเออค่ะ
เราต้องสังเกตนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองต้องสังเกตนะคะแต่เนิ่นๆเลยแล้วก็สามารถ
ค่ะ
ฟื้นฟูสมรรถภาพได้อย่างเหมาะสมนะคะแล้วก็ควรพาเด็กไปพบแพทย์นะคะเฉพาะทางทันทีถ้าเกิดว่าสงสัยว่าเด็กมีการได้ยินผิดปกตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าการพัฒนาที่ล่าช้ากว่าเด็กในวัยเดียวกันในเรื่องของภาษา
เออคือการแบบตอบสนองใช่การฟังการพูดนะบางทีนะคะเช่นเด็กเด็กอายุน้อยกว่า 6 เดือนเนี่ย
การสื่อสาร อายุน้อยกว่า 6 เดือน
เวลามีเสียงดังแล้วไม่ตกใจ
แปลกแล้วนะ
คือฉันนะยังตกใจเลย
โจ้ กำลังจะบอกแล้ว
นึกออกไหม
มีเสียงแบบบางทีแบบของหล่นอย่างเงี้ยกุ้ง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 นั่งนิ่งเฉยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่หันหา อย่างเด็ก6เดือนเนี่ยถ้าเกิดเสียงเรียกเนี่ยเขาอาจจะยังไม่เข้าใจภาษาไงแต่ถ้าเสียงของตกเนี้ยเขาต้องตกใจละ
ต้องหันหาแล้วว่ามาจากไหนอะไรยังไงใช่ไหม
เออหกถึงปีหนึ่งเขารู้ชื่อเขาละเรียกชื่อเราไม่หันเนี่ย
ถูกต้องต้องหันแล้วแหละ1 ปีเนี่ยขวบหนึ่งแล้วนะ
คืออย่างเช่นตอน8เดือนเคยหัน
ฮะ
พอเดือนที่9ไม่หัน
โอเค
นึกออกไหม มันก็จะมีปัญหาตอนเดือนที่9ไงถูกไหมอ่ะส่วนเด็กที่โตกว่านั้นค่ะจนถึง2ขวบเนี่ยคือส่งเสียงได้เรียกได้ยิน
นะคะ
แต่พูดเป็นไม่เป็นคำ
แต่ พูดออกมาไม่มีความ
นั่นหมายความว่าเขาอาจจะได้ยินไง
<laughs> นึกถึงคลิปเมื่อวานเลย
เออเหมือนเขาอาจจะได้ยินไงแต่ว่า
<laughs>
เบา
อ่า
หรือได้ยินแบบผิดเพี้ยนไปทำให้เขาแบบพูดออกมาเป็นคำไม่ได้
อืม
โอ้เยอะนะ
เยอะมากสำหรับเด็กประเภทนี้อย่างที่บอกไป 1,000 คนมี 2,000 สองคนเออ
มีสองคนน่ะ เอออุ้ยแต่เจอคนใกล้ๆตัวก็เยอะแล้วนะ
จริงเหรออืม
จริงคือลูกแบบ พูดตลอดเลยอะแต่มันพูดไม่เป็นคำ มันส่งเป็นเสียงใช่
อ้อแออูอาอาอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนเด็กๆเนี่ยเราเห็นลูกเขาออกเสียงแบบเร็วโอ้ยเด็กมันฉลาด 6 เดือนมันส่งเสียงแต่มันส่งเสียงอย่างนั้นอะ
อืมอืม ตลอดจนถึงปีหนึ่ง
จนถึง2 ขวบ
เออ2 ขวบเลย
มันยังพูดไม่เป็นคำเลยแหละแหละอย่างเงี้ย
เออ
คือเขาฟังแล้วเหมือนกับเขามีปัญหาในหูว่าคำที่เราพูดไปอะ
อืม
เข้าไปในหูเขาแล้วมันไม่เป็นคำ
อืมเป็นเสียงแบบวีดวีดวีดเข้ามา
มันเป็นเสียงเฉยๆ เออคือเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงยังไงไงแต่ว่ามันเป็นเขาหมอบอกว่ามันเป็นเสียงเฉยๆทำให้เขาอะ
เออ ไม่มีการพัฒนา
ไม่รู้จะเลียนแบบยังไงเออโอ้ยน่าสงสารนะ
อื ม อืมจริงนะคะ
แล้วเขาต้องไปใส่เครื่องอะไรก็ไม่รู้
อ๋อที่แบบเวลามีเครื่องช่วยฟังอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่รู้ไปเลยอะ ยากจังอะ
<laughs> คุณผู้ชมนะคะยังไงก็ลองสังเกตลูกๆหรือว่าบุตรหลานของท่านด้วยนะคะ
เออ ใช่ค่ะ
ขอขอบคุณค่ะข้อมูลดีๆนะคะจากหนังสือพิมพ์มติชนนี้วันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ